เมื่อเขาต้องขับรถบรรทุกอุปกรณ์ช่วยเหลือคนงานเหมืองที่ติดอยู่ในอุโมงค์ถล่มแต่ก็พบอุปสรรคขัดขวางมากมายและต้องทำภารกิจให้สำเร็จภายใน 30 ชั่วโมง สวัสดีครับวันนี้จะมาสปอยหนังระทึกขวัญเรื่อง The Ice Road หนังปี 2021 นำแสดงโดยเลียมนีสัน แอมเบอร์ มิทันเดอร์ และเบนจามิน วอลเกอร์ ถ้าพร้อมแล้วก็ขอเชิญรับชมและรับฟังกันได้เลยครับณ เมืองเพชรทางเหนือของประเทศแคนาดาและตั้งอยู่ท่ามกลางหิมะขณะคนงานกำลังขุดเหมืองอยู่ในอุโมงค์แลมพาร์ดก็เข้ามาตรวจตาความเรียบร้อยแล้วก็พบเซ็นเซอร์ก๊าซมีเทนใช้การไม่ได้ หัวหน้าคนงานจึงรีบแก้ตัวว่าคงแบตหมดแต่ยังไม่ทันที่แลมพาร์ดจะอธิบายว่าเซ็นเซอร์สำคัญขนาดไหนอุโมงค์เหมืองอีกด้านก็เกิดระเบิดเขาจึงเดาว่าคงมีคนงานไปเจาะโดนแอ่งมีเทนโคดี้คนงานเหมืองจึงแย้งว่าเป็นไปไม่ได้แล้วหัวหน้าคนงานก็ตะโกนให้ทุกคนรีบหนีออกจากอุโมงค์ทันทีแต่คนงานคนหนึ่งก็เผลอทำให้เกิดประกายไฟจึงเกิดระเบิดขึ้นทำให้คนงานบางส่วนจึงยังคงติดอยู่ในอุโมงค์แล้วภาพก็ตัดมาที่ไมค์เขามีอาชีพเป็นคนขับรถบรรทุกและพอกลับมาถึงสำนักงานเขาก็พบพวกคนขับรถบรรทุกด้วยกันกำลังรุมแกล้งน้องชายของเขาอยู่เขาจึงเข้าไปห้ามแต่ชายคนหนึ่งก็ได้ด่าน้องชายว่าไอ้ปัญญาอ่อนเขาจึงต่อยหมอนั่นจนล้มลงก่อนทั้งคู่จะถูกไล่ออกในเวลาต่อมาด้านไมค์ที่หมดความอดทนกับน้องชายที่เป็นโรค PTSD หรืออาการเจ็บปวดจากความเครียดหลังเจอเหตุการณ์สะเทือนใจตั้งแต่กลับจากสงครามอิรักก็ตัดสินใจนำน้องไปส่งที่โรงพยาบาลเพื่อทำการรักษาจะได้ดูแลตัวเองได้ซึ่งก่อนกลับก็ได้รับปากน้องจะดูแลหนูสัตว์เลี้ยงตัวโปรดของน้องให้เป็นอย่างดีเมื่อรัฐมนตรีช่วยรู้เรื่องเหมืองระเบิดจาก GM และลองก็สงสัยทำไมเซ็นเซอร์ก๊าซมีเทนจึงไม่เตือนก่อนจะสั่งให้เจาะและครอบก๊าซพวกนั้นไว้ GM จึงรีบบอกว่าขาดหัวหลุมหรือหัวเจาะรัฐมนตรีช่วยจึงจะหาทางให้และพอรู้ว่าขนส่งทางอากาศไม่ได้เนื่องจากหัวหลุมหนักเกินไปจึงสั่งให้ลูกน้องไปติดต่อจิมเจ้าของอู่รถบรรทุกโดยจะจ้างจิมขนหัวหลุมกับท่อไปส่งที่เมืองเพชรภายใน 30 ชั่วโมงแต่ก็ติดปัญหาไม่มีคนขับเพราะช่วงนี้เป็นช่วงพักร้อนแต่ด้วยที่จิมรู้จักคนงานที่ติดอยู่ในอุโมงค์เขาจึงจะลองหาคนขับกับช่างให้แต่ก็มีเงื่อนไขคือจะต้องให้ทางรัฐเปิดถนนน้ำแข็งด้วย ด้านไมค์พอรู้ว่าหมอปฏิบัติกับน้องชายเหมือนกับคนบ้าจึงพาน้องชายหนีออกมาจากโรงพยาบาลและขณะเติมน้ำมันน้องก็นำใบปลิวโฆษณาขายหัวรถลากยี่ห้อเคนวดรุ่นใหม่ราคา6 ล้านมาให้ไมค์ดูทำให้ไมค์โมโหเพราะน้องพูดเหมือนทั้งคู่มีเงินจึงฉีกใบปลิวทิ้งสักพักก็มีข้อความหาคนขับมาจากจิมแต่เขาก็ไม่สนทว่าพอขับรถออกไปได้สักพักและเห็นน้องนำสกอตเทปมาซ่อมใบปลิวที่ถูกฉีกจึงตัดสินใจขับรถไปหาจิมเมื่อจิมได้เจอไมค์ก็สนใจทันทีเพราะไมค์มีประสบการณ์วิ่งบนถนนน้ำแข็งแถมยังได้ช่างก็คือน้องชายอีกแต่ก็ติดปัญหาเรื่องที่เขาเปลี่ยนงานบ่อยในช่วงหลังๆซึ่งพอรู้เป็นเพราะต้องคอยดูแลน้องที่ป่วยโรค PTSD จิมก็เข้าใจทันทีเลยจะขอดูฝีมือของน้องชายหน่อย และพอรู้ว่าน้องชายฝีมือดีจิมก็สั่งให้ทุกคนกลับไปเพราะได้ทีมครบแล้วคือจิมไมค์กับน้องและแทนทูสาวสวยฝีมือขับรถบรรทุกคันเทพด้านแลมพาร์ดเขาติดอยู่ในอุโมงค์รวมกับคนงานรวมทั้งหมด26คนและขณะทุกคนกำลังหาทางออกโคดี้ก็ได้ยินเสียงเคาะท่อซึ่งเป็นรหัสมอร์สจึงติดต่อกับด้านบนจนได้รู้ว่าหัวเจาะกำลังมาแต่ก็ไม่มีใครดีใจเลยเพราะกลัวกว่าจะเดินทางมาถึงคนทางนี้จะหมดอากาศหายใจไปซะก่อนเช่นเดียวกับ GM และลองที่เป็นห่วงเช่นกันเพราะแม้ทางรัฐจะเปิดถนนน้ำแข็งให้แล้วแต่ตอนนี้ก็ใกล้จะหน้าร้อนจึงกลัวปฏิบัติการครั้งนี้จะไม่สำเร็จด้านจิมเขาอธิบายให้ทุกคนฟังว่าจะแบ่งออกเป็น3ทีมใช้รถ3คันสลับกันวิ่งนำในการขนส่งซึ่งทุกคันจะมีหัวหลุมและท่ออยู่เพื่อกันพลาดรวมถึงจะได้ค่าจ้าง6ล้านหารแบ่งกันแต่ถ้ารอดคนเดียวก็จะได้ทั้งหมดไปโดยจะมีทอมตัวแทนประกันของเมืองร่วมเดินทางไปกับรถของแทนทู ซึ่งพอทั้งหมดเตรียมของเสร็จแล้วก็ปักตุ๊กตาหัวโยกหน้ารถพร้อมออกเดินทางกันทันทีโดยที่น้องไม่ลืมจะนำหนูสัตว์เลี้ยงตัวโปรดไปด้วย หลังทั้ง3ทีมเดินทางไปได้กว่าครึ่งทางจิมก็เริ่มกังวลเพราะต้องวิ่งบนถนนน้ำแข็งกลางแดดร้อนแต่ดูเหมือนทอมที่นั่งกับแทนทูจะไม่กลัวเลยเธอจึงชี้ให้ดูตุ๊กตาหัวโยกหน้ารถว่ามันจะคอยบอกเราเรื่องคลื่นความดันซึ่งถ้าเราขับเร็วไปก็จะเกิดคลื่นและจะจมน้ำหรือถ้าขับช้าไปน้ำแข็งก็จะรับน้ำหนักต่อตารางนิ้วที่ยางไม่ไหวและจะจมน้ำเช่นกัน เมื่อขับต่อไปได้สักพักเครื่องยนต์ของจิมก็เกิดดับไมค์จึงตัดสินใจกลับไปช่วยแม้แทนทูจะบอกให้ไปต่อก็ตามทว่าขณะกำลังใช้สลิงเกี่ยวรถเพื่อลากรถของจิมน้ำแข็งก็แตกออกจนล้อหลังรถของจิมจมน้ำแถมขาของจิมยังติดอยู่กับสลิงลากรถอีกไมค์จึงรีบลากรถขึ้นมาแต่ก็ไม่ทันจนรถจมน้ำไปทั้งคันแทนทูที่มาเห็นจิมกำลังจมน้ำก็ตกใจจิมจึงบอกให้เธอตัดเชือกแต่เธอก็ไม่กล้าจนเขาตะโกนอีกครั้งไม่เช่นนั้นทั้งหมดจะไม่รอดเธอจึงต้องยอมตัดเชือกทั้งน้ำตาทำให้ทุกคนที่รู้เสียใจทันใดนั้นรอยน้ำแข็งแตกก็ลามเข้ามาหาทั้งหมดจึงรีบขับหนีทางที่สายลากยังเกี่ยวกันอยู่แต่ก็ยังเร็วไม่พอแทนทูจึงเร่งไมค์ให้เร็วกว่านี้ไมค์จึงเร่งความเร็วขึ้นอีกก่อนจะออกไปยืนที่บันไดพอถ้ารถล่วงลงไปในน้ำก็จะยังกระโดดหนีเอาชีวิตรอดได้ทันทว่าก็ขับเร็วไปจนเกิดคลื่นความดันด้านหน้าทั้งหมดจึงพยายามขับฝ่าคลื่นแต่สุดท้ายก็ทรงตัวไม่อยู่จนรถทั้งสองคันพลิกคว่ำซึ่งก็โชคดีที่รอยแตกลามมาไม่ถึงทำให้ทั้งหมดดีใจมากไมค์จึงเดาว่าคงเป็นเพราะรถคว่ำน้ำหนักเลยกระจายไปทั่วถนนทำให้แทนทูมองค้อนเนื่องจากคิดว่าเป็นเพราะเธอสวดมนต์ของเผ่าอินแดงตะกี้นี้ต่างหากด้านแลมพาร์ดขณะเดินหาทางออกอื่นกับโคดี้เพราะอากาศมีไม่เพียงพอก็ถามโคดี้ถึงตอนเหมืองระเบิดที่เขาบอกว่ากูโดนแอ่งมีเทนแต่ทำไมโคดี้ถึงบอกเป็นไปไม่ได้ทว่ายังไม่ทันได้ตอบด้านบนก็เคาะรหัสมอสมาแปลได้ว่าส่งเครื่องอัดอากาศลงมาไม่ได้แลมพาร์ดจึงถามโคดี้อีกครั้งโดยที่มีหัวหน้าคนงานจ้องมองอยู่ ทันใดนั้นเพดานก็ร่วงลงมาใส่แลมพาร์ดกับโคดี้ทุกคนจึงรีบช่วยและพาทั้งคู่ไปดูแล ด้านไมค์ทอมแนะนำให้เขาขับกลับแต่ทุกคนก็ลงความเห็นจะไปต่อแม้ข้างหน้าจะมีพายุหิมะ ทอมที่รู้สึกกังวลจึงบอกข้อมูลอะไรบางอย่างกับไมค์แล้วทั้งคู่ก็เดินไปคุยกับแทนทูโดยทั้งคู่คิดว่าเธอเป็นคนใส่น้ำมันเบนซินลงไปในถังน้ำมันรถของจิมสาเหตุจากเธอแค้นที่จิมเคยไล่เธอออกและคงอยากจะได้เงิน6 ล้านเพียงคนเดียวเธอจึงแก้ตัวว่าไม่ได้ทำเพื่อเงินเธอทำเพราะจะช่วยโคดี้พี่ชายของเธอต่างหากและพอเห็นทั้งคู่ไม่เชื่อจึงควักปืนขึ้นมาขู่ดีที่น้องชายมาแย่งปืนไปได้ไมค์เลยให้น้องใช้ cable tie มัดมือเธอและนำเธอไปไว้บนรถเมื่อไมค์กับน้องใช้สลิงดึงจนรถกลับมาใช้งานได้ทั้งคู่ก็เข้าไปตรวจดูสภาพสินค้าด้านหลังรถทันใดนั้นทอมก็ปิดท้ายขังทั้งคู่ไว้ก่อนจะนำสัมภาระของทั้งคู่มาไว้ในรถของแทนทูทำให้แทนทูรู้ทันทีที่ทอมเป็นตัวการเธอที่โดนมัดมือไว้จึงจะอัดมันแต่ก็โดนมันอัดจนสลบจากนั้นทอมก็จุดระเบิดและโยนไว้ใต้รถของไมค์แล้วก็รีบขับรถฝ่าพายุหิมะออกไป ส่วนไมค์เขาก็น้องนำท่อไปกระแทกฮีเตอร์ในตู้คอนเทนเนอร์ซึ่งก็กระแทกอยู่นานจนออกมาได้แล้วก็มาเจอระเบิดพอดีจึงรีบโยนไปให้ไกลที่สุดเลยรอดมาได้อีกครั้งแต่จากแรงระเบิดก็ทำให้น้ำแข็งแตกจนล้อหน้าจมน้ำทั้งคู่จึงช่วยกันนำรถขึ้นมาโดยนำท่อมาทำเป็นเสาและใช้สลิงดึงแต่ตอนนี้อากาศก็เย็นมากน้องจึงหยุดเครื่องทำให้ไมค์สงสัยปนโมโหจึงสั่งให้เปิดเครื่องแต่น้องก็รั้นไม่ยอมเปิดให้เขาจึงต่อยและด่าน้องพร้อมบ่นถึงเรื่องที่ผ่านมาที่เขาต้องตกงานก็เป็นเพราะน้องนี่แหละอีกอย่างตอนนี้เราก็ต้องรีบไปช่วยแทนทูกับพี่ชายของเธอด้วยน้องจึงยอมทำตามสุดท้ายไมค์ก็นำรถขึ้นมาจนได้แต่เครื่องดึงที่เย็นจัดก็พังเหมือนที่น้องเตือนและไปกระแทกกับตู้คอนเทนเนอร์ทำให้ตู้คอนเทนเนอร์จมน้ำแถมยังดึงน้องจมไปด้วยไมค์เห็นอย่างนั้นจึงดำน้ำไปช่วยน้องทันทีแม้จะช่วยได้แต่ก็พบน้องหยุดหายใจไมค์จึงรีบปั๊มหัวใจจนน้องตื่นขึ้นมาทำให้เขาดีใจมากพร้อมกับขอโทษน้องที่ไม่ยอมฟังความคิดเห็นของน้องแต่แรกซึ่งพอตั้งสติได้ทั้งคู่ก็แค้นทอมมากที่วางแผนจะทำให้การช่วยเหลือคนงานล้มเหลวแถมยังจะฆ่าทั้งคู่จึงรีบขับรถตามทอมไป ด้านทอมเมื่อขับไปได้สักพักก่อนนั้นมาเจอกับ GM และลูกน้องเลยทำให้รู้ว่า GM กับรองเป็นคนวางแผนการทั้งหมดนี้แล้วทอมก็รายงานความคืบหน้าที่เหลือแค่แทนทูคนเดียว GM เลยสั่งการให้ทอมจัดการเธอซะโดยให้ดูเหมือนอุบัติเหตุมากที่สุดเรื่องราวจะได้ไม่สืบสวนมาถึงพวกตนส่วนคนงานในอุโมงค์ในที่สุดแลมพาร์ดก็รู้ว่า GM กับรองเป็นคนสั่งให้หัวหน้าคนงานตัดสายไฟเครื่องตรวจจับก๊าซเพราะไม่อยากปิดเมืองแถมยังยัดเงินทั้งหมดด้วยแต่ตอนนี้ก็มีปัญหาหนักกว่าคือหัวหน้าคนงานต้องการจะจัดการคนป่วยเพื่อให้มีอากาศมากขึ้นซึ่งก็มีคนเห็นด้วยพอควรแลมพาร์ดเห็นอย่างนั้นจึงควักไฟแช็กมาขู่ทำให้พวกนั้นยังไม่กล้าทำอะไรผลีผลาม ด้านทอมเพื่อความชัวร์จึงนำไฟแช็กไปจ่อหน้าแทนทูจนรู้เธอแกล้งหลับแต่พอจะจัดการเธอก็ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆจากกระเป๋าของน้องชายจึงล้วงมือไปดูจนถูกหนูกัดเธอจึงใช้จังหวะนั้นอัดทอมจนร่วงจากรถและหันมาเอามือกระแทกกับพวงมาลัยจนเข็มมันทายหลุดแล้วก็รีบขับหนีทอมที่ตั้งสติได้จึงไปคว้ารถดึงสายน้ำมันออกก่อนจะพาออกมาจากนั้นก็ขับรถของลูกน้องตามเธอพร้อมกับสั่งลูกน้องให้ไปไล่ล่าเธอด้วยส่วนแทนทูนั้นเธอติดต่อขอความช่วยเหลือจนรู้ว่าไม้ยังไม่ตายไม้จึงบอกให้เธออดทนไว้เพราะกำลังรีบตามไปช่วยทอมที่ดักฟังวิทยุได้จึงเปลี่ยนแผนให้ลูกน้องไปจัดการไม้โดยเน้นย้ำว่าห้ามใช้ปืนเด็ดขาดส่วนตัวเองจะไปตามจัดการกับแทนทู ด้านไม้กับน้องทั้งคู่โดนพวกลูกน้องที่ขับตามมาทันใช้ปืนขู่ให้จอดแต่พอรู้ว่าพวกมันไม่กล้ายิงจึงเปิดประตูรถกระแทกพวกมันให้ร่วงแต่กลับกลายเป็นน้องร่วงไปแทนซึ่งน้องที่เป็นทหารเก่าก็จัดการพวกมันได้อย่างไม่ยากเย็นนักสักพักก็พบไม้ที่จัดการลูกน้องได้ขับกลับมารับแล้วไม้ก็ขับไปช่วยแทนทูต่อส่วนแทนทูสักพักรถก็ดับเพราะน้ำมันหมดและพอเห็นทอมตามมาเธอจึงลงจากรถและยิงขู่แต่ก็พบทอมไม่ยอมทำอะไรเลยจนรู้ว่าเป็นการถ่วงเวลาแทนทูจะได้ไปช่วยพี่ชายไม่ทันทำให้เธอเสียใจมากทว่าขณะเธอสิ้นหวังไมค์ก็ขับรถตามมาทันพอดีทอมเห็นดังนั้นจึงรีบขึ้นรถเพื่อจะขับหนีแต่ก็ไม่ทันเพราะโดนไมค์ขับมาชนด้วยความแค้นจนรถกลิ้งตกลงจากเขาไป แล้วพอไมค์ได้เจอกับแทนทูและรู้ว่าน้ำมันหมดก็ให้น้องไปถ่ายน้ำมันรถพร้อมหันมาขอโทษเธอที่เข้าใจผิดไปซึ่งเธอก็รับคำขอโทษนั้นส่วนทอมที่รอดมาได้มันออกมาจากรถพร้อมกับกล่องระเบิดสักพักก็กลับไปทางเดิมจนพบกับรถสโนว์โมบิลของลูกน้องที่โดนไม้กับน้องชายอัดจึงรีบขี่ขึ้นไปที่ยอดเขาจากนั้นก็วางระเบิดไว้เหนือจุดที่พวกไม้อยู่เพื่อให้เกิดหิมะถล่มใส่พวกไม้นั่นเองส่วนไม้และพรรคพวกที่ถ่ายน้ำมันเสร็จพอดีก็ได้ยินเสียงระเบิดพร้อมๆกับเห็นหิมะกำลังถล่มใส่เลยรีบขับหนีเต็มกำลังซึ่งรถของไม้นั้นก็รอดไปได้แต่รถของแทนทูกลับโดนพายุหิมะถล่มใส่บางส่วนแถมเธอยังโดนเศษไม้ทิ่มใส่หน้าอกอีกโชคดีที่ไม่ลึกมากไม้จึงช่วยเธอและนำเธอมาพักที่รถของเขาก่อนที่เขากับน้องจะนำตู้มาพ่วงกับรถของตัวเองแทนเพื่อนำหัวหลุมไปส่งซึ่งก็ต้องแข่งกับเวลาพอเหลือเวลาอีกแค่45นาทีเท่านั้นส่วน GM กับรองทั้งคู่กำลังหาคำแก้ตัวสวยๆที่การช่วยเหลือล้มเหลวและก็วางแผนจะเปิดเมืองให้ไวที่สุด ส่วนทอมมันขับรถมาดูผลงานเลยรู้ว่าไม้รอดไปได้จึงขับรถของแทนทูไล่ล่าทั้งหมดทันทีด้านไม้ที่โดนทอมขับตามมาทันและกระแทกใส่ก็พยายามเร่งหนีแต่ก็ไม่พ้นจนมาถึงถนนน้ำแข็งอีกเส้นไม้จึงให้น้องมาขับแทนส่วนตัวเองก็กระโจนไปที่รถของทอมจนทั้งคู่ร่วงลงไปจากรถแล้วไมค์ก็อัดทอมจนหมอบก่อนจะขึ้นรถไปแต่ทอมก็ตามขึ้นมาได้อีกเขาจึงอัดทอมหมอบไปอีกรอบก่อนจะเร่งความเร็วจนเกิดขึ้นความดันด้านหน้าและก็พุ่งหนีออกจากรถสุดท้ายจึงจัดการทอมได้สำเร็จ ส่วนน้องชายเขาขับไปถึงสะพานน้ำแข็ง แต่ก็ไม่กล้าขับต่อ แทนทูจึงขับแทน ซึ่งก็ขับมาได้ก่อนสะพานถล่มพอดี แต่รถก็ไหลกลับจนจะตกสะพาน น้องจึงรีบไปปิดประตูสะพานเพื่อกันรถร่วง แต่น้ำแข็งก็จับตัวล็อกทำให้ล็อกไม่ได้ ซึ่งพอล็อกได้ก็ไม่ทัน พอรถไหลมาอัดก๊อปปี้น้องชายทำให้ไมค์ที่ตามมาทันและเห็นน้องตายเสียใจมาก ด้าน GM กับรองทั้งคู่มาต้อนรับ CEO ที่เพิ่งมาถึง และก็พยายามแก้ตัวถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ทันใดนั้นไมค์ก็ขับมาถึงพอดี คนงานจึงรีบนำหัวหลุมไปติดตั้ง จนช่วยทุกคนออกมาได้ แต่มันก็ช้าเกินไป เพราะอากาศได้หมดลงไปนานแล้ว ทันใดนั้นปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้น เมื่อคนงานทุกคนยังมีชีวิตอยู่ทำให้แทนทูดีใจที่โคดี้ปลอดภัย ส่วนแลมพาร์ดนั้นเขารีบไปรายงานเรื่องทั้งหมดกับ CEO CEO จึงหันไปเอาเรื่องกับ GM และลองไมค์ที่รู้เรื่องทั้งหมดจึงพุ่งไปชก GM ล้มลงไปด้วยความแค้น และก่อนที่ไมค์จะกลับก็มีเจ้าหน้าที่นำใบปลิวที่น้องชายซ่อมเสร็จแล้วมาให้ทำให้เขาคิดอะไรได้บางอย่าง 3 เดือนต่อมา ตอนนี้แทนทูได้มาเป็นหัวหน้าอู่แทนจิมที่ตายไป สักพักก็พบไม้มาหาเธอ พร้อมรถเคนเวิร์ดสีเหลืองที่น้องชายเคยอยากได้ และก็มีหนูสัตว์เลี้ยงตัวโปรดของน้องชายอยู่บนรถด้วย สรุปนะครับ ก็เป็นเรื่องราวของไม้คนขับรถบรรทุก ที่ต้องไปทำภารกิจขนหัวหลุม เพื่อนำไปช่วยคนงานเหมืองที่ติดอยู่ในอุโมงค์ซึ่งปกติก็ไม่ใช่งานง่ายอยู่แล้ว แถมยังโดน CEO จ้างคนมาให้ไม้ทำงานพลาดอีกทว่าสุดท้ายด้วยความร่วมมือกัน เขาจึงสามารถทำงานนี้สำเร็จจนได้ ก็จบไปแล้วนะครับกับหนัง The Ice Road ใครที่ชื่นชอบหนังแนวนี้ อยากฟังเรื่องไหนก็แนะนำกันมาได้นะครับ หนังได้คะแนนจาก IMDb 5.6 คะแนน เป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์ แชร์ ติดตาม และอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกัน และพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ